ใครคิดร้ายสะท้อนกลับอย่างผู้นั้นเหรียญมนต์พระกาฬเนื้อนวะหมายเลข 438 แบบนี้จัดสร้าง 2,000 เหรียญเป็นเหรียญที่สมบูรณ์สวยงามจมูกโด่งเดิมๆไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น และโค้ดตอกได้เต็ม เหรียญนี้ผิวโซนน้ำทองถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมในโซนแบบนี้ ในรุ่นนี้มีด้วยกันอยู่หลายเนื้อวันนี้นำเนื้อนวะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองสภาพเดิมๆสวยกรอบทองฝังเพชรซีแซดเนื้อทองดีห่วงเดิมของรุ่นนี้อยู่ด้านนอกส่วนด้านหลังของเหรียญมีความสวยงามและเดิมเช่นเดียวกันผิวออกโซนน้ำทองแล้วก็เนื้อออกสีนวะชัดเจน เช่าหาเล่นง่ายใครที่กำลังมองหาอยู่รุ่นนี้เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยรวมถึงใครคิดร้ายสะท้อนกลับอย่างผู้นั้นรับเช่าให้เช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนและเกจิอาจารย์ยอดนิยมทั่วไปติดต่อมาได้เลยนะครับ